อ่ะสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับกับช่องไอเดียนะซุปเปอร์ไซย่า
วันนี้ทำไง
วันนี้นะครับเราจะมา เราสร้างบ้านนะครับ เข้าค่าย
ไอ้น้ำอยู่ในเปลของน้องนะครับ ซ้อมไหมเดี๋ยวเราจะไปนอนม่อนแจ่มนะครับมา พี่ดินแนะนำ
มาดูด้วยนะครับ
เข้าไป
ด้านในได้เอาวาง
กลับกล้องไปกลับกล้อง
ด้านในนะคะ แล้วเข้ามา เราก็จะเห็นแบบ ที่นอนนะคะเวลาผมนอนก็จะนอนแบบนี้ หัวอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะนอนแบบนี้ นี่ แต่ว่าน้องจะนอน นี่ แล้วก็จะมีผ้าห่ม ผ้าห่ม มี ใช่ ก็นะครับ อันนึงครับผม
ขออนุญาตกลับกล้องก่อนกลับกล้องไม่ได้
โอ้ยอด
พี่เดินครับ นี่
แล้วก็นี่ ย่า ตอนนี้นะครับ เรา จะมา รีวิวบ้านนะครับนี่ เราจะนอนนี่ทั้งคืนเลยนะครับแล้วเราก็จะปิด
เดี๋ยวเราจะอัดกล้องไว้ให้ด้วยครับ
เดี๋ยวตอนเช้านะครับเราจะให้ดู นะครับ
อันนี้เรานอนด้านนอกบ้านนะครับ
เดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนนะคะว่าเรามีแบบอะไรเตรียมบ้าง
อันนี้ครับพี่ดินก็จะมี
เราจะมีผ้าห่ม
ผ้าห่มนะครับ
มีตุ๊กตา หมอน ยากันยุง มีตะไคร้นะครับ
ครับ
ซื้อได้ที่โลตัสนะครับโลตัสทุกสาขาแล้วก็ร้าน
แล้วเปลนอนผมก็จะมี หมอน แล้วก็ผมนอนในเปลนอนนะครับ
ผม มีไอหอกด้วยครับ ไอหอก อันนี้ผ้าห่ม ก็แบบนี้
นี่นะครับคือเราเอาโกมานะครับแล้วก็เอาผ้ามาปิด
ใช่
อันนั้นคือผ้าอ้อมนอนนะครับ
และเอ๋ด้านนอกก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
มัน
บรรยากาศตอนเช้าก็จะแบบ อ้าว
ขอหน่อย
ได้หมอนข้างแล้ว
ผ้าผมหน่อย
ผ้าห่ม
ผมได้ผ้าผมแล้ว
เป็นไงครับ
นี่ครับเตียงของผม ตอนนี้เตียงนอนพี่
เดี๋ยวผมจะ นอนเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเช้านะครับ
นี่ตื่นเช้าแล้วครับ
สวัสดีครับตอนเช้า นี่นะน้อง น้องก็เพิ่งตื่นเลย แล้วเรานะครับก็เดินจะไปแรงนางหน้าแปรงฟันนะครับ คลิปนี้ก็แบบนี้แหละครับ
มีคนมาหาครับ
มีคนมาอุ้ย ไอหมอ ไอหมอค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆออกมาได้แล้วครับ โอ้โหนอนสบายเลยเหรอครับ เอาละครับนี่ ตื่นออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะไปเรียนแล้วนะครับพี่ๆก็จะไปเรียนแล้วนะครับ น้องมาดูบ้านพี่ของบ้าน พี่ดินพี่น้ำครับ
เข้าไปเลย
ครับ เป็นบ้านเชื่อมระหว่าง
โตกับ
เปของน้องนะครับ ประตูนะครับ อันนี้ประตูโกบอลของพี่น้ำนะครับ น้องก็นอนได้นะครับ เปของพี่ดินกับพี่ไอ้น้ำ <laughs> ดีไหม
แต่วันนี้อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไอเดียและซุปเปอร์ไซย่าด้วยนะครับบ๊ายบาย